หยิวหยิวหยิวมีอะไรคุยไหมหยิว ครับ หยิวมีอะไรจะบอกไหมหยิว หยิวหยิว จะขอโทษแล้วไหมหยิว หยิวครับรบกวนนิดนึงหยิวมีอะไรจะขอโทษตาไหม หยิวมีอะไรจะพูดไหมหยิว พูดได้นะหยิวนะ มีอะไรพูดหยิว
ได้
เชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับครับครับ
เชิญครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ได้ได้ โทษทีโทษที
โอเคขอบคุณมากครับพี่
เอาตัวไปแน่เลยว่ะ
หยิวครับรบกวนนิดนึงหยิวมีอะไรจะขอโทษพี่ตาไหม หยิวมีอะไรจะพูดไหมหยิว พูดได้นะหยิวนะ มีอะไรพูดหยิว
ได้ได้
เชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับครับครับ
เชิญครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ได้ได้ โทษทีโทษที
โอเคขอบคุณมากครับพี่
เอาตัวไปแน่เลยว่ะ
ก็ ที่ตามหมายจับมาฆ่าผู้อื่นอะไรโดยเจตนา
ค่ะ
แล้วก็พยายามฆ่า ครับแล้วก็พกพาอาวุธปืน แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองครับ
ค่ะอาวุธปืนนี่ตอนนี้เขาให้การว่าไปทิ้งไว้ที่ไหนยังไงคะหรือว่า
ก็ ยังสอบอยู่นะครับยังไม่ทราบว่าผู้ต้องหา ให้การ ความจริงหรือไม่ครับ
อืม
ผู้บังคับบัญชากำลังสอบ
ค่ะวันนี้จะต้องระดมกำลังเพิ่มไหมคะในการค้นหาอาวุธปืน
ก็ปกติครับก็เราฝ่ายสืบสวนของ สำเหร่กับ กองบังคับการสืบ8ครับช่วยกัน
ผู้กำกับรบกวนอีกคดีหนึ่งอะค่ะที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้บนสนอะค่ะ
อ๋อครับ
เรื่องราวเป็นยังไง
อ๋อก็ คนที่ถูกแทงเนี่ยเป็นลูกเขยของตำรวจที่อยู่ที่สน.สำเหร่
อืม ค่ะ
คนที่มาแทงเนี่ยมาทะเลาะกันเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
อยู่ๆก็มาเคาะประตูแล้วก็ต่อยกันแล้วก็ แทงกัน
อืม
แต่บาดเจ็บนิดหน่อยครับตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลบางมด
ค่ะ
ก็สาเหตุก็ ยังไม่ทราบเพราะว่าผู้ที่ถูก ที่บาดเจ็บมา ตอบว่าไม่มีอะไรกันไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อก็เดี๋ยวรอ
อืม
แต่ผู้ต้องทางญาติผู้ต้องหาพ่อแม่ผู้ต้องหา ติดต่อจะพาลูกมามอบตัว
อ๋อ
เพราะว่าก็ยังงงอยู่ว่าสองคนนี้ทะเลาะกันได้ไง
ค่ะแต่ว่าเขารู้จักกันมาก่อน
รู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันครับ
แต่ว่าเขาบอกจะมามอบตัววันนี้เหรอคะ
เห็นว่าจะมาวันนี้แต่เรายังไม่มั่นใจยังไม่ได้รับการยืนยัน
ค่ะ
ว่าจะมาวันนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะเขาติดต่อมาเมื่อไหร่คะ
มาเมื่อคืนนะครับครับหลังจากเกิดเหตุแล้วครับ
หลังเกิดเหตุ
พอเกิดเหตุเราก็ตาม ครับก็เลยได้ทราบไปเลย โทรไปหาพ่อแม่เขาจะทราบเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่เขาเลยประสานไป
ค่ะแต่ว่าจะต้องมีการออกหมายอะไรไหมคะ
ก็ถ้าผู้ต้องหามามอบตัวนะครับก็เราก็ไม่ต้องออกหมาย